ครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ ลุงรวยก็เลยพามาเที่ยวสวนพร้าว สวนของชาวไร่ชาวนาเขา มันงาม บรรยากาศเย็นๆ ก็สวยงาม ลูกเขียวขจี จากท้องไร่ท้องนา เป็นป่ามะพร้าว บ้านนอกจริงๆ ถนนยังไม่ลาดยาง ยังไม่มีอะไร เป็นลูกรัง เป็นลูกรังเป็นฝุ่น กระจุกกระจุยหมด ดูรถวิ่งมาฝุ่นกุ๊บเลย บ้านนอก บ้านนอกของเรา น่าเที่ยว อากาศเย็นๆ ต้นพร้าวก็งาม พร้าวก็งามมาก ลูกก็ดก เป็นป่าข้าวโพด เป็นป่าเขาลำเนาไพร โอ้ น่าท่องเที่ยวตามบ้านนอกของเรา บรรยากาศก็ดีดี บรรยากาศก็ร่มเย็น เวลา 4 โมง 5 โมงเย็นมา 4 โมง 5 โมงนี่บรรยากาศดีมากๆ อยู่ป่าพร้าวในข้างล่างโล่ง โล่งเย็น อยู่ข้างล่างโล่ง โล่งมากๆ น่าสังสรรค์ ร่มไม้ร่มพร้าว บรรยากาศโล่งเลย ป่าเขาโน้นข้างหน้านู้นมีเขาขวางหน้า ข้างนี้ก็เป็นป่าข้าวโพด ข้าวโพดก็งามงาม งามมากๆ บรรยากาศบ้านนอก น่าท่องเที่ยว ข้าวโพดก็ฝักใหญ่ ครับ ลุงรวยก็ขอกราบสวัสดีไว้เพียงเท่านี้ โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ